สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ ช่วงนี้หลายคน ต้องอยู่บ้านนะครับ หรือว่าออกจากบ้านให้น้อยที่สุด เพราะว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ หลายคนที่ work at home นะฮะ เวลาทำงานอยู่เนี่ย หรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้อาหารออกมาแบบง่ายๆ พวกผลิตภัณฑ์พวกกึ่งสุกแบบนี้ก็เลยเป็น ตัวเลือกต้นๆนะครับ ที่จะเอามาใช้ เพราะว่านอกจากสะดวกแล้วมันก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ อันนี้เป็นไก่ออลีนนะครับ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะเอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ปกตินะคือมันใช้ได้กับไมโครเวฟก็ได้ นะครับ นี่ นะฮะวิธีการใช้ของมันเนี่ย ไมโครเวฟก็จะเร็วหน่อยนะ ประมาณถึง 1-2 นาทีเองนะครับ ถ้าเป็นเตาอบหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะว่ามันใช้เป็นการย่างไมโครเวฟจะใช้คลื่นไมโครเวฟ แต่ว่าความอร่อยมันก็อาจจะคนละอย่าง อันนี้น่าจะเหมาะกับการที่จะ ใช้ย่างมากกว่า อันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่หลายคนถามว่ามันจะปลดล็อกอันนี้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อไฮเออร์ ก็คือเลื่อนเนี่ยมานะครับ แล้วก็กดตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตะแกรงมันก็จะแยกออกจากกัน เนาะ อันนี้ก็คือส่วนของหม้อทอด อันนี้จะ ทำประมาณสัก3ชิ้นพอ ใครที่สะดวกใช้ไมโครเวฟก็ไมโครเวฟได้นะครับ อ๋อ มันชิ้นเล็กนะครับ ประมาณสัก5ชิ้น ก็ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อทอดนะครับ ตัวนี้ตอนเอามาทอดเราก็จะ เอามาใส่อย่างนี้แล้วก็กด เนี่ยนะฮะ ตัวล็อกตัวนี้มันก็จะล็อกเองแล้วก็ ปิดเนาะ การเราเอามือไปกด อันนี้ผมปรับความร้อนมาสูงสุดเลยนะครับ ที่ 200 องศา แล้วก็จะใช้เนี่ยประมาณสัก 15 นาทีนะ อันนี้ยังไม่ครบนะครับ ประมาณสัก7นาทีไปเนี่ย บางทีเราก็ต้องพลิก ตัวนี้นะ ให้มันเข้ากัน แต่ดูแววแล้วอีกไม่นาน ไม่น่าจะถึง15นาทีครับ อันนี้คือ 10 นาที สรุปว่าผมรอไม่ถึง15นาที เพราะว่ามัน หม้อนี้ก็ร้อนอยู่นะครับ ผมว่ามันสุกละ อันนี้คือไก่ออลีนนะครับ ใช้เวลา15เอ้ยไม่ใช่10นาที นะฮะ ถ้าเป็นไมโครเวฟก็เร็วกว่านี้เนาะแต่ว่าถ้าบางคนแบบอยากจะใช้ ย่างอะไรเงี้ยครับ นี่คือสุกละ10นาทีได้กินแน่นอน เนี่ยนะฮะ โอเคเนาะ